ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเริ่มต้นขึ้น จากสิ่งนั้น ถ้าไม่ทำสิ่งนั้น อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ บัวมาช่วยแม่หน่อย ค่ะมาแล้วค่ะ ฮ่า ฮ่า เหนื่อยเป็นบ้า
เฮ้บัว
เอ๊ะ ใครน่ะ ไงโทมัส
วันนี้เรามาเล่นเกมกัน
ว้าว เกมใหม่นี่นะ เอามานี่ นี่แน่ นี่แน่
ตรงนั้นมันคืออะไรหรอ
มันคือศาลเจ้าบ้านฉันเอง ท่านน่ะศักดิ์สิทธิ์มากเลยล่ะ เพราะงั้นก็อย่าไปลบหลู่เขาล่ะ
ฮ่าฮ่า
นี่แน่
ของแบบนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอก
<laughs> เอ๊ะ อะไรน่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่นา ต้องรีบแอบไปแล้วสิ
ก่อนลูก อย่าไปตอนนี้เลยนะ มันอันตราย
หลบไปอย่ามายุ่ง หนูเบื่อกับครอบครัวที่งมงายเต็มทนแล้ว อู้วันนี้สนุกโคตรๆเลย ไม่คิดเลยว่าจะอุ๊บ เบื่อ
ไม่ไหวไม่ไหว คออ่อนไปเปล่าน้องสาว หืม เสียงอะไรอะ นี่ฉันเอาน้ำแดงมาให้เผื่อคอแห้ง ฉันได้ยินเจ้านี่มันพูดได้ด้วย
ไร้สาระ ผีเผลออะไรไม่มีอยู่จริงหรอก
มึง ต้องตาย ตอนนี้ลูกสาวคุณอาการหนักมาก คงจะไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้อีกแล้ว
เราต้องให้ท่านช่วยแล้วล่ะ ได้โปรดพาบัวกลับมาด้วยเถิด
แสงอะไรน่ะ
มานี่สิ กลับบ้านกันเถอะ
อะ ไปก่อนนะคะ
ไปดีมาดีนะลูก
อืม <laughs>